ขณะนี้เราอยู่ที่ซาโอออนเซ็น เรานั่งรถบัสมาจาก Yamagata station หิมะก็มีอยู่ทั่วไป ใส่รองเท้าผ้าใบก็จะลื่นๆหน่อย เท้าก็จะดีดๆ เดี๋ยวเราจะขึ้น Ropeway ไป ด้วยบัตรตั๋วที่เราซื้อมาจากสถานี เจ อาร์ ในราคา สี่พันสามร้อย เยน ซึ่งเราก็ตั้งใจว่าเราจะมาหาข้าวทานกันที่นี่ก่อนที่จะขึ้นไปข้างบน ตอนนี้เราเดินมาได้สักน่าจะ ห้าร้อย แปดร้อย เมตรแล้ว เห็นแต่อีกากับกระเช้าครับ ร้านค้ายังไม่เปิดเลย เนื่องจากวันนี้น่าจะเป็นวันอังคารมั้ง ก็เลยไม่ใช่วันท่องเที่ยว นั่นไงเขาเล่น
วันที่เรามาท่องเที่ยวเขาไม่เปิดกันเราก็เดาว่ามันเป็นวันหยุด
หนาว จะทนไหว
ถ้าเราลืมถุงมือเอามาเราก็มาหาได้ตามนี้ ราคาประมาณ แปดร้อย เก้าร้อย พันเยน
มาเช้าค่ะ ร้านยังไม่เปิดก็ได้ รอสันช่วยชีวิต
ใช่ นี่ครับเราได้อันนี้ในราคา สองร้อยห้าสิบเก้า สองร้อยแปดสิบเยน อืม อร่อย
มาละซาโอะ ชั้นแรกนะคะ ที่เรานั่ง Ropeway มา หนาวอยู่แข็งอ่ะ มือแข็งไปหมดเลยค่ะ อุ้ยหนาวมาก เราเจอแค่แบบลบเลขตัวเดียว แต่ก็แบบ มือแข็ง แต่สวยค่ะ วันนี้มีแดด ท้องฟ้าใส หันมุมใหม่ตรงนี้เจอคน เฮ้ยพี่เอ็มอยากได้มั่งอ่ะ อยากได้แบบแค่ close up แค่ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาถึงวัดยามาเดระแล้วนะคะ ที่เวลาบ่ายสองโมงครึ่ง
เฮ้ยเร็วๆคู่หนูขึ้นไปแล้ว
อากาศที่นี่ตอนนี้นะคะ อุณหภูมิไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ แต่ว่าลมแรงมากเลยค่ะ ทำให้ใช้ชีวิตอยู่ค่อนข้างยาก เพราะว่าหนาว
มีกำลังใจในการเดินแล้วคนนี้เดินมาสุดเลย
ไปค่ะ กินพริกเผากัน